ซึมซึ่งสหภาพโซเวียตเป็นผู้นำกำลังผงาดขึ้นมา ระบบเศรษฐกิจแบบฟาสซิซึมซึ่งฮิตเลอร์กำลังขึ้นมาเนี่ยผมว่า3อันเนี่ยมันเผชิญกันอยู่ผมว่าถ้าเราจะเข้าใจบริบทโลกเพื่อที่เข้าใจอาจารย์ปรีดีเนี่ยเราต้องมองอาจารย์ปรีดีจาก 1900 1920 1930 คือ 2475 ก็คือ 1932 ผมว่าอันเนี้ยเราถึงจะเห็นว่าเค้าโครงเศรษฐกิจมันเป็นอย่างไรไม่งั้นผมคิดว่าเราก็มานั่งเถียงว่าเป็นคอมมิวนิสต์เป็นไม่เป็นคอมมิวนิสต์ยึดที่ดินหรือไม่ยึดที่ดินอะไรแบบนี้แต่ว่าเราไม่เข้าใจภาพรวมของมันนะฮะ ขอแค่นี้นะครับขอบคุณครับ
ครับ อีกท่านหนึ่งซึ่งขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านอาจารย์นครินทร์ครับ ร่วมให้ความเห็นกับเราหน่อยเชิญครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ปัญญาก็ จะเรียกว่า ความเห็นที่เป็นระบบเลยนะครับ ช่วงหลังทำงาน บริหารก็ ไม่ได้สนใจค้นคว้าอะไรมากนักนะครับ แล้วเรื่องที่ท่านอาจารย์ชวิตเตือนให้เราคิดถึงบริบททางประวัติศาสตร์ก็ มันต้องคิดอะไร ละเอียดมากขึ้นนะครับ มีสัก 2-3 เรื่องที่อยากจะชวนคุยนะครับเรื่องแรก เรื่องชื่อมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อาจารย์ เพิ่นโชคดีโชคร้ายไม่ทราบผมเป็น ได้รับมอบหมายจากท่านอธิการ ผมเป็น มีท่านอธิการแล้วก็มีผมมีท่านอาจารย์อุดม3 คน ก็มีหน้าที่ไปเฝ้าโยงเฝ้ายามกรรมาธิการของสภา คือร่างพรบ TUThamasat นั้นอยู่ในสภา วาระที่2นะครับ ก็เป็นหน้าที่ครับเป็นหน้าที่ต้องไปเฝ้ายาม ก็กรรมาธิการเขาก็พยายามจะแปล ร่างพรบ TUThamasat ไปตามความคิดของท่านนะครับ ก็พูดตรงๆว่าเรื่องชื่อมหาลัยธรรมศาสตร์ที่จะเป็น มหาลัยธรรมศาสตร์และการเมืองโดยไม่มีวิชานะครับ ก็ ผมเข้าใจว่าผมนั่งอยู่ในห้องประชุมนะครับ ก็เข้าใจว่ามันเป็นความเห็นของกรรมาธิการฝ่ายเสียงข้างมาก อาจารย์คงเดาออกนะครับเสียงข้างมากในกรรมาธิการเสียงข้างมากในสภาจะเป็นใครก็พรรคเพื่อไทยไม่มีอย่างอื่น เพราะเราสู้กรรมาธิการเสียงข้างมากไม่ได้ครับผมเป็นตัวแทนของหน่วยราชการเป็น1เสียงท่านนะครับผมเข้าไป3คนก็มี1เสียงท่าน
อาจารย์ผมขอแทรกหน่อยได้ไหม
ฮะ
หัวหน้าพรรคเพื่อไทยอ่ะ หัวหน้าพรรคเพื่อไทยอ่ะ
ครับ
พ่อจบธรรมศาสตร์ตัวเองเรียนธรรมศาสตร์ลูกจบธรรมศาสตร์จบคณะรัฐศาสตร์ของอาจารย์นะ
ครับ แต่หัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็ไม่นั่งอยู่ในกรรมาธิการ นะแต่จริงๆก็คือกรรมาธิการของพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาเสียงดังมาก ก็พวกเราเป็นแค่ถึงแม้ว่าจะขนไป10คนก็มี1เสียงเพราะกรรมาธิการเราเป็นกรรมาธิการคนเดียวนะครับไม่ใช่ว่าธรรมศาสตร์ขนไป100คนแล้วจะมี100เสียงได้นะครับ ก็แต่ยังไงก็ตามเรื่องนี้แขวนไว้ก่อนนะครับแล้วคงจะกลับมาอภิปรายกันอีกแต่กรรมาธิการเสียงข้างมากเนี่ย กรรมาธิการเสียงข้างมากเขาอยากให้เปลี่ยนชื่อนะกลับไป ไม่อยากให้เป็นธรรมศาสตร์เฉยๆอยากให้เป็นธรรมศาสตร์และการเมือง โดยที่ไม่มีวิชานะ ก็เรื่องนี้เดี๋ยวคงเถียงกันอีกยาวครับ กรรมาธิการจะใช้เวลาสัก2 เดือน2 เดือนนะครับเสร็จแล้วก็เข้าวาระ3นะครับก็คงจะ เป็นกฎหมายสำคัญที่จะผ่าน ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองอะไรต่างๆซะก่อนก็คงจะผ่านภายในปีนี้นะครับ ภายในปีนี้จะเร็วมากครับอาจารย์ครับ ตอนนี้ฝ่ายบริหารก็ต้องตั้งรับหมดนะครับ ผม ได้รับมอบหมายงานมากมายนะฮะตั้งแต่จัดระบบเงินเดือนใหม่แปรสภาพของบุคลากรของ TUThammasat งานมันเยอะมากครับจนกระทั่งไม่มีเวลามาคิดเรื่อง เค้าโครงเศรษฐกิจเรื่องอะไรพวกนี้นะครับ ยังก็ตามผมมีเรื่องชวนคิดอยู่2เรื่องนะครับนอกจากชื่อที่อาจารย์แล้วก็แง่คิดของอาจารย์ชัยวิทย์แล้วเนี่ย <coughs> เพราะว่าประเด็นแรกที่อาจารย์แลพูดเนี่ยนะครับ เรื่องคนที่ถือว่ามีอำนาจที่มั่งคั่งใช่ไหมครับ อาจารย์พูดถึงคนจีนอาจารย์พูดถึงเจ้านายใช่ไหมครับอาจารย์พูดถึงพ่อค้าตะวันตกว่าเป็นคนที่คุมความมั่งคั่งจากการเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจสังคมไทยนะครับ แล้วก็ <coughs> อาจารย์ เค้าโครงเศรษฐกิจก็มีเป้าหมายเพื่อกระจายความมั่งคั่ง อำนาจความมั่งคั่งคือฐานของอำนาจใช่ไหมครับกระจายออกไปอาจารย์อธิบายอย่างนี้ใช่ไหมครับนะ คราวนี้ในความเข้าใจของผมเนี่ยผมเข้าใจว่า <coughs> ความคิดเรื่องจัดทำเค้าโครงเศรษฐกิจเนี่ย มันมีมาก่อนปี 2475 แล้ว มันมีคนเขียนฎีกาแปลกๆยื่นไปถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก่อนเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้ว ว่าเสนอให้รัฐบาลทำไอ้นู่นทำไอ้นี่ จัดระบบเศรษฐกิจอย่างนู้นจัดระบบเศรษฐกิจอย่างนี้ ผมเข้าใจว่ามันการยื่นข้อเสนอไปเนี่ยมันอาจจะเกิดมาจากวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจ นะครับ หรือเกิดมาจากช่องว่าง ของสนธิสัญญาเบลริงซึ่งปรับ มีการแก้ไขไปบ้างเล็กน้อย ภายหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ผมเห็นนะครับฎีกาแปลกๆที่เสนอให้มีการจัดเค้าโครงเศรษฐกิจแบบนี้ขึ้นไปถึงรัฐบาล เสนาบดีหลายคนก็ทำความเห็นขึ้นไป ว่าการที่มีข้อเสนอมาว่าให้รัฐจัดระบบเศรษฐกิจเสียเองเนี่ย รัชกาลที่ 7ท่านก็มีพระบรมราชวินิจฉัยนะครับเป็นสิ่งที่รัฐบาลสยามไม่ควรจะทำ หรือไม่ควรจะเอาเยี่ยงอย่าง เพราะฉะนั้นการจัดเค้าโครงเศรษฐกิจเหล่านี้มันมีการดีเบตกันมาก่อนหน้าเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยผมคิดว่าอย่างน้อย 4-5 ปีแน่นอน หลังเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วเนี่ยนะครับ ผมก็พูดหลายครั้งนะครับว่าอาจารย์ปรีดีก็เขียนไว้ในเจตนารมณ์ว่าต้องการทำเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจด้วย แต่คนที่เสนอเค้าโครงเศรษฐกิจเข้าสภาเป็นคนแรกชื่อนายมังกรสามเสน เข้าไปยื่นเสนอเข้าไปในข้อสภาเลยนะครับมีการอภิปรายในสภาด้วย แต่อาจารย์ปรีดีท่านมีความคิดอยู่แล้ว ท่านก็รู้ว่าเค้าโครงเศรษฐกิจของนายมังกรสามเสนนั้นมันฉาบฉวยหรืออาจจะเป็นประโยชน์กับผู้พ่อค้าเพียงอย่างเดียวท่านก็ต้องการทำเสียใหม่ และในที่จริงคนที่เขียนเค้าโครงเศรษฐกิจเนี่ย ในช่วง 1930 ที่ท่านอาจารย์ชัยวิทย์เตือนเราเนี่ยนะครับให้เราคิดถึงเรื่องพวกนี้ 1920 1930 เนี่ย ผมพูดตรงๆนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเศรษฐการ ของระบอบใหม่ คือหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองและมีการตั้งกระทรวงเศรษฐการนะครับอาจารย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเศรษฐการ ไม่ใช่กระทรวงคลังนะครับกระทรวงคลังอีกกระทรวงหนึ่งนี่กระทรวงเศรษฐการ ซึ่งเป็นกระทรวงใหม่นะครับ ก่อนเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 ไม่มีกระทรวงเศรษฐการนะครับ หลังเปลี่ยนแปลงมาแล้วมีกระทรวงใหม่ชื่อกระทรวงเศรษฐการ รัฐมนตรีกระทรวงเศรษฐการเนี่ย เสนอเค้าโครงเศรษฐกิจเข้าไป ในที่ประชุมครม.เกือบทุกครั้งเพราะรัฐมนตรีกระทรวงนี้เปลี่ยนแปลงบ่อยมาก ไม่มีใครอยู่ยาวเลย รับตำแหน่งใหม่ก็เขียนใหม่เป็นหน้าที่ของรัฐมนตรีกระทรวงเศรษฐการนะครับ ก็มีการโต้เถียงกันผมพูดตรงๆว่ามีคนทำเค้าโครงเศรษฐกิจเข้าไป สู่ที่ประชุมครม.เนี่ย ถ้าผมนับรวมๆแล้วอาจจะถึง10ฉบับนะครับ ถ้าคิดถึง 1930 1920 ที่ท่านอาจารย์ชัยวิทย์บอกเราให้ดูไทม์ไลน์พวกนี้ด้วย 1930เนี่ยผมพูดได้เลยมีเกือบ10ฉบับ ถ้าพูดถึงคนอื่นด้วยก็อาจจะนอกเรื่องไป นะฮะ แล้วคนที่เสนอเค้าโครงเศรษฐกิจไปเนี่ย เกือบ10คนเนี่ยถูกตีหมด บางคนต้อง อาจารย์ปรีดีถูกเนรเทศไปเมืองนอกถูกกลับมาแต่บางคน ถูกเนรเทศออกไปถูกนู่นเลยอยู่ญี่ปุ่นนะครับมีอยู่คนหนึ่ง ภาษาศาสตร์พลขันนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ มันเกี่ยวโยงกับไอ้บรรยากาศ ทางเศรษฐกิจการเมืองเศรษฐกิจสังคมของสยาม อยู่ด้วยที่คิดถึงเรื่องเค้าโครงเศรษฐกิจเป็นทางออกคราวนี้ปัญหาคือว่า <coughs> การเสนอเค้าโครงเศรษฐกิจเนี่ยเป็นแรงผลักดันหรือเป็นข้อเรียกร้องของ กลุ่มสังคมใด พูดแบบเศรษฐศาสตร์การเมืองฝ่ายซ้ายคือชนชั้นไหนเป็นคนเรียกร้อง อันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ผมตอบไม่ได้จริงๆมันต้องถามอาจารย์แลนมันใครเป็นคนเรียกร้องกันแน่ หรือเป็นการเรียกร้องของปัจเจกชน โอเคนะครับ ผมคิดถึงอาจารย์ถาปนันท์นี่ผมคิดถึง 2-3 เรื่องนะครับ ผมเข้าใจว่าผมถ้าอ่านผิดผมเนื่องจากผมอ่านเรื่องนี้นานมาแล้วนะครับ อาจารย์ปรีดีไม่ได้พูดว่าตัวเองต้องการประสาน เสรีนิยมกับโซลิดาริซึม ท่านพูดชัดว่าท่านเป็นสังคมนิยม ลัทธิหนึ่ง ท่านพูดเลยนะครับว่าสังคมนิยมเนี่ยมี108ลัทธิ มี108ลัทธินะครับ แต่ท่านเป็นลัทธิหนึ่งเรียกว่า Solidarism แปลกนะครับ ถ้าผมอ่านผิดผมจำผิดก็ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้จับเอกสารชิ้นนี้มาเป็น เกือบ20 ปีแล้วครับมันลืมไปหมดแล้วครับ แล้วมีคนคนหนึ่งที่ผมคิดว่าผมอาจจะต้องขอความรู้จากพวกนักเรียนฝรั่งเศส ท่านเอ่ยชื่อโดยตัวเองท่านเองว่าคนนั้นที่มีอิทธิพลต่อท่านคือคนที่ชื่อ ชาจีดนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่าข้อโต้เถียงในฝรั่งเศสเนี่ย ชาจีดคือใคร มันมีการเขียนบทความเรื่องพวกนี้ ในวารสารอื่นๆรวมทั้งในหนังสือพิมพ์หรือในวารสารทาง วิชาการเขียนในก่อนสงครามโลกที่สองนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าโดยใคร มีคนอธิบายว่า ความจริงแล้วความคิดของเศรษฐศาสตร์การเมืองฝรั่งเศส ในการที่จะคิดที่จะเขียนเค้าโครงเศรษฐกิจแห่งชาติเนี่ยไม่ได้เป็นที่นิยมกันมากนัก ประเทศในยุโรปที่ชอบหรือใฝ่แสวงหาในการเขียนเค้าโครงเศรษฐกิจมากที่สุดก็คือ เยอรมัน คนที่น่าจะมีอิทธิพล ต่อวิธีคิดในการทำเค้าโครงเศรษฐกิจมากที่สุดคือคนที่ชื่อเฟเดริกลิส ก็ผมก็ไม่รู้มันคือใครเหมือนกันเพราะผมไม่มีเวลาค้นคว้าครับอาจารย์ ก็คนนั้นก็ถามอาจารย์ถาปนันท์ขอความรู้เพิ่มเติมว่าชาวจีนคือใครเฟเดริกลิสคือใครและใครกันแน่ที่จะมีอิทธิพลต่อการเขียนเค้าโครงเศรษฐกิจของอาจารย์ปรีดีขอบคุณ
คุณครับก็มีคำถามกันมาที่วิทยากรนะฮะไม่ทราบ อาจารย์ถาปนันท์กับท่านอาจารย์แล เดี๋ยวผมเชิญอาจารย์ต่อฮะแต่ผมพอดีอาจารย์ นครินทร์เนี่ยตั้งคำถามกลับมาที่วิทยากร อาจารย์ถาปนันท์มีคำตอบไหมฮะเชิญนะ
ก็ เท่าที่ศึกษามานะครับอาจารย์ครับ ก็ชาวจีนเนี่ยก็เป็นศาสตราจารย์ทางเศรษฐศาสตร์การเมืองคนสำคัญคนหนึ่งนะครับ เฟเดริกริสก็เช่นเดียวกันนะครับสองคนเนี่ยก็ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกเคยเขียนหนังสือด้วยกันด้วยนะฮะเขียนหนังสือร่วมกันด้วย คืองี้ครับอาจารย์นครินทร์ครับในแง่ของ ฝรั่งเศสเนี่ยเรื่องเค้าโครงเนี่ยก็คงจะเป็นอย่างที่อาจารย์ว่าคงไม่มีใครเขียนเค้าโครงนะฮะเพราะว่ามันเป็นความคิดทางทฤษฎีที่ถกกันอยู่ในวงวิชาการเพียงแต่ว่า อย่างกรณีโซลิดาริสเนี่ยมีนักการเมืองท่านหนึ่งคือเลองบูชัวเนี่ยเขาให้ความใส่ใจเรื่องนี้มากเขาเลยเขียนหนังสือออกมาเพื่อขยายแนวคิดเนี่ยลงไปสู่ประชาชนนะฮะอันนี้เป็นประเด็นหนึ่งคราวนี้ถามว่าเรื่องเค้าโครงเนี่ยผมคิดว่าเป็นคงจะต้องดูบริบทอย่างที่ท่านอาจารย์ชันวิทย์ว่าแล้วก็ ในช่วงเวลานั้นคือคุณมังกรก็เสนอจริงนะฮะเสนอเข้าไปแต่ว่า ก็คงจะพยายามจะกระตุ้นละมั้งฮะให้รัฐบาลดำเนินการอะไรสักทีเพราะไอ้ที่ประกาศมาข้อ3เนี่ยนะฮะมันยังไม่ทำอะไรเลยนะฮะประกาศคณะราษฎรข้อที่3เนี่ย ผมคิดว่าเรื่องเค้าโครงเนี่ยคงจะเป็นเรื่องของท่านอาจารย์ปรีดีเองนะฮะคือสรุปงี้ฮะต้องแยกกันระหว่างเรื่องการถกเถียงระหว่างแนวคิดทางเศรษฐกิจเนี่ยในฝรั่งเศสเนี่ยมันหลากหลายนะครับซึ่ง professor Gide เนี่ยกับอาจารย์ริสเนี่ยก็เป็นแนวที่เป็นเจ้าสำนักทั้งคู่เอางี้แล้วกันนะฮะแล้วเคยมาทำงานร่วมกันแต่ว่าเรื่องเค้าโครงเนี่ยคงจะเป็นไอเดียเริ่มต้น ก็แน่นอนฮะก็คงจะต้องมี คำนึงถึงบริบทในขณะนั้นว่ามันคงเป็นเรื่องที่พยายามที่จะเซตแผนนะฮะทำแผนแม่บทขึ้นมาผมคิดว่านี่เป็นเรื่องที่ท่านอาจารย์ปรีดีคงดำรินะฮะอันนี้ก็คงเป็นเรื่องสองเรื่องที่แยกกัน ครับ
ก็เรามีนักประวัติศาสตร์อีกท่านหนึ่งของ TUThammasat ร์นะครับมาร่วมอยู่ในห้องนี้ด้วยนะครับเชิญอาจารย์สมศักดิ์ฮะได้ร่วมให้ความเห็น
ขอบคุณครับต้องมีคำว่าวิชานะฮะเพราะว่าไอ้คำว่า moral and political science เนี่ยมันคำเฉพาะซึ่งมันมีรากความเป็นมาจากความคิด enlightenment ของยุโรปในศตวรรษที่ 18 19 นะฮะมันมีชื่อทั้งหนังสือคลาสสิกของนักปรัชญาแล้วก็มีทั้ง ชื่อสถาบันการศึกษาที่ตั้งชื่ออย่างนี้เลยในฝรั่งเศสก็มีนะซึ่งเขาจะปรีดีเอาเลียนแบบมา Académie de Sciences Politiques Moral and Politics อะไรประเภทนี้ใช่ไหมฮะซึ่งเป็นสถาบันที่สำคัญมากโอเคผม เวลาพูดเรื่องเค้าโครงทีไรเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าสงสัยผมต้องอ่านเค้าโครงคนละเล่มกับคนพูดแน่เลยนะฮะมีหลายปีละรวมทั้งอ่านคนละเล่มกับอาจารย์ถาปนันท์หรืออาจารย์แลด้วยนะฮะซึ่งผมงงมากเรื่องประเด็นเนี้ยนะฮะทีนี้ผมมี3ประเด็นนะฮะจริงๆแล้วมันยาวนะผมพยายามจะรวบรัดให้เป็น3ประเด็นนะฮะประเด็นแรกคือผมจะพูดเรื่องทั่วไปนะฮะประเด็นที่2เรื่องเค้าโครงประเด็นที่3เรื่องเกี่ยวเรื่องประชาธิปไตยสมบูรณ์นิดหนึ่ง ประเด็นแรกเรื่องทั่วไปเดี๋ยวผมมีข้อสังเกตอย่างนี้นะฮะ ในความขัดแย้งระหว่างร.7กับปรีดีกับคณะราษฎรเนี่ย จากจุดยืนของประชาธิปไตยเนี่ยผมว่าเราพูดได้ว่าร.7เนี่ยเป็นฝ่ายผิดโดยส่วนใหญ่นะฮะแต่อันนี้ไม่ได้หมายความว่าทุกๆเรื่องที่ปรีดีทำปรีดีเสนอหรือคณะราษฎรเสนอเนี่ยจะต้องถูกเสมอไปนะฮะยกเว้นแต่เราจะบอกว่าปรีดีหรือคณะราษฎรเป็นเทวดาซึ่งเราคงไม่มีใครอยากจะอย่างนั้นแน่นะฮะอันนี้ผมว่าเป็นข้อสังเกตที่ผมอยากให้พวกเราคิดให้เยอะๆนะฮะเพราะว่า มาถึงปัจจุบันด้วยนี่พูดตรงๆนะฮะฝ่ายที่คิดว่าตัวเองกำลังสู้ประชาธิปไตยก็ดีหรือฝ่ายที่กำลังแอนตี้ประชาธิปไตยก็ดีเนี่ยในการต่อสู้กันเนี่ยเราบอกตามหลักการประชาธิปไตยเนี่ยนะฮะ ฝ่ายที่ต่อสู้ประชาธิปไตยเนี่ยเป็นฝ่ายถูกนะฮะอันนี้ก็ไม่ได้แปลว่าในทุกๆเรื่องที่ฝ่ายนี้ทำเนี่ยนะฮะหรือตัวเองทำเนี่ยหรือเราคิดคนที่คิดว่าเป็นฝ่ายนี้ทำเนี่ยจะถูกเสมอไป ปัญหาอย่างหนึ่งของวัฒนธรรมการเมืองไทยในความรู้สึกผมคือว่าเวลาเราเลือกข้างเนี่ยว่าใครเป็นฝ่ายถูกแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าทุกอย่างที่ฝ่ายนี้ทำเนี่ยนะไม่ว่าจะมีรายละเอียดสารพัดอย่างยังไงเป็นรูปธรรมทุกเรื่องเนี่ยฝ่ายนี้จะต้องถูกเสมอแล้วเราต้องพยายามจะพูดอะไรที่มันโปรโมทเชียร์ฝ่ายนี้อยู่ตลอดเวลา ปัญหาของอาจารย์ปรีดีกับคณะราษฎรเนี่ยคืออย่างเงี้ยผมคิดว่าในหลายปีที่ผ่านมานับตั้งแต่ที่เกียรติภูมิของอาจารย์ปรีดีถูกรื้อฟื้นในปี 2525-26 เป็นต้นมาเนี่ยกับคณะราษฎรเนี่ย ตลอดมาเนี่ยก็คือเป็นอย่างเงี้ยนะฮะคือใครที่เชียร์ปรีดีกับคณะราษฎรก็บอกว่าทุกอย่างที่ปรีดีทำเนี่ยถูกหมดนะฮะแล้วก็คณะราษฎรทำถูกหมดแล้วพยายามจะ justify หรือให้ความชอบธรรมกับในรายละเอียดทุกๆเรื่อง ทีนี้ประเด็นที่เป็นปัญหามากๆคือกรณีเรื่องเค้าโครงเนี่ยนะฮะที่ผมอยากจะเสนอต่อไป เรื่องเค้าโครงเนี่ยในส่วนที่เกิดวิกฤตขึ้นมาเนี่ยที่ร.7เนี่ยสนับสนุนพระยามโนให้ทำผิดรัฐธรรมนูญด้วยการปิดสภาก็ดีนะฮะหรือเลยไปจนถึงขั้นออกพระราชวิจารณ์ก็ดีโดยที่ไม่มีการลงการเผยแพร่พระราชวิจารณ์โดยสาธารณะเนี่ยโดยที่ไม่มีใครรับสนองพระบรมราชโองการเนี่ยตามจริงนี่ทำผิดรัฐธรรมนูญตรงๆเลยนะฮะเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้ถือว่าผิดมากๆเลยซึ่งอันนี้มีนัยยะปัจจุบันยังไงเนี่ยหลายคนโดยเฉพาะอาจารย์ถามนันท์คงจะรู้ใช่ไหมว่าตามหลักพระมหากษัตริย์เนี่ย ไม่สามารถพูดหรือว่าไม่สามารถแสดงออกทางความเห็นทางการเมืองหรือว่าแต่ความเห็นทั่วๆไปเลยนะฮะโดยที่ไม่มีคนรับสนองได้อันนี้ผิดตรงๆแต่ภาพใหญ่ที่ร.7เป็นฝ่ายผิดเนี่ยไม่ได้แปลว่าตัวเค้าโครงเองหรือข้อเสนออาจารย์ปรีดีเนี่ยถูก ในความเห็นของผมเนี่ยข้อเสนออาจารย์ปรีดีเรื่องเค้าโครงเนี่ยผิด นะฮะทีนี้ปัญหาผมเวลาฟังคนเสนอเรื่องเค้าโครงทีไรนี่คือผมงงว่าเอ๊ะ กำลังพูดเรื่องอะไรเนี่ยกำลังอ่านเค้าโครงฉบับเดียวที่ผมอ่านหรือเปล่าอย่างการพูดเรื่องการยึดที่ดินก็ดีการปฏิรูปที่ดินก็ดีเนี่ย มันไม่ได้มีอยู่ในเค้าโครงนะฮะเรื่องนี้หรือการพูดเรื่องเจ้าที่ดินอะไรก็ดีเนี่ยสิ่งที่เป็นหัวใจของเค้าโครงจริงๆเนี่ยก็คือประเด็นเรื่องการที่ในภาษาวิชาการสมัยนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น collectivization ของชาวนาคือจับชาวนาเอกชนเนี่ยมารวมหมู่ ทำให้กรรมสิทธิ์ในที่ดินเอกชนเนี่ยมันสูญสลายไป ใช่การทำให้กรรมสิทธิ์ในที่ดินเอกชนสูญสลายเนี่ยมันอาจจะมีผลต่อเจ้าที่ดินบ้างบางส่วนอันนี้จริงแต่ตัวเค้าโครงก็ไม่ได้เน้นอันนี้นะฮะผมพยายามผมอ่านหลายเที่ยวผมก็นึกไม่ออกว่ามันมีตรงไหนที่เน้นนะฮะสิ่งที่อาจารย์ปรีดีเน้นจริงๆก็คือการ ทำอันเนี้ยนะฮะให้ชาวนาเนี่ย collectivize ให้เป็น ชาวนารวมหมู่นะฮะยิ่งถ้าเราโยงไปถึงที่แนวคิดพื้นฐานของปรีดีเรื่อง socialism นะฮะ socialism เนี่ยมันเน้นเรื่องเกษตรกรรมเราเน้นที่ชาวนานะไม่ใช่เน้นเรื่องการยึดอำนาจเจ้าที่ดินอะไรทั้งหลายแหล่เลยแต่เน้นที่ทำยังไงจับชาวนาเอกชนเนี่ยมารวมหมู่กัน ซึ่ง ประเด็นผมคือว่าหนึ่งต่อให้ทำจริงๆก็ทำไม่ได้หรอก ทรัพยากรตอนนั้นของสยามเนี่ยจะสามารถเอาชาวนาเอกชนเนี่ยมารวมหมู่เป็นนารวมเป็น state farm เนี่ยผมว่าเจ๊งแน่ สองควรจะทำไหมผมคิดว่าไม่ควรจะทำเหมือนกันเอาเข้าจริงๆแล้วอ่ะและนี่เป็นจุดอ่อนที่สำคัญอันหนึ่งของแนวคิดของ socialism ที่ปรีดีมาคือแนวคิดนี่มันเน้นเรื่องสังคมนิยมแบบเกษตร มันไม่ได้เน้นเรื่องอุตสาหกรรมไม่ได้อะไรขึ้นมาเนี่ยโอเคในเค้าโครงมีการพูดถึงการพัฒนาอุตสาหกรรมเหมือนกันแต่หัวใจของมันจริงๆเนี่ยคืออันนี้ ทีนี้ประเด็นนี้เนี่ยมันนำไปสู่ประเด็นซึ่งเราคงรู้จักกันดีเรื่องการแขวะของร.7ต่อปรีดีที่ว่าไม่รู้ว่าหลวงประดิษฐ์เลียนแบบสตาลินหรือสตาลินเลียนแบบหลวงประดิษฐ์ความแขวะเนี่ยโอเคเราไม่ชอบมันยังไงก็ตามแต่ผมว่ามันมีความจริงนะฮะ คือผมคิดว่าส่วนหนึ่งของอาจารย์ปรีดีเนี่ยได้ความคิดแบบ socialism กับอีกส่วนหนึ่งคือผมคิดว่าอาจารย์ปรีดีเนี่ยคงไปกับกระแสการโฆษณาเรื่อง collectivization ของสตาลินจริงๆอ่ะ เราอย่าลืมว่านี่คือปี 1932 33 เนี่ยไอ้ horror ทั้งหลายแหล่หรือความสยดสยองของ collectivization ของสตาลินเนี่ยมันยังไม่เปิดออกมาแล้วคนที่อยู่ในแวดวงของฝ่ายซ้ายที่รับข่าวสารในแวดวงฝ่ายซ้ายเนี่ยผมว่ามีความเป็นไปได้อย่างยิ่งที่อาจารย์ปรีดีเนี่ยจะรู้สึกไปตามกระแสนี้ด้วยใช่ background ของอาจารย์ปรีดีเนี่ยไม่เหมือนกับสตาลินนะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยจากความที่จาก socialism กับบวกกับกระแส collectivization ของสตาลินเนี่ยผมว่ามีความเป็นไปได้สูงที่แกจะไปด้วยซึ่งอันเนี้ยผมว่ามันผิดแน่ๆแนวคิดเรื่อง collectivization ของชาวนาของอาจารย์ปรีดีตรงเนี้ยแล้วการแขวะของร.7เนี่ยไม่ว่ามันจะฟังดู bad taste ยังไงก็ตามเนี่ยมันมี อะไรบางอย่างที่เป็นความจริงอยู่นะฮะผมคิดว่าอันเนี้ยเป็นความผิดพลาดที่สำคัญมากของปรีดีที่เสนออันนี้นะฮะแล้วอันนี้มันโยงไปถึงประเด็นที่ว่ามันน่าคิดว่าถ้าอาจารย์ปรีดีไม่เสนอเค้าโครงเนี่ย อาจจะมีความเป็นไปได้ก็ได้ที่จะรักษา balance ที่มันโอเคมัน delicate มันมีความอ่อนไหวก็จริงระหว่างเจ้ากับคณะราษฎรกับคณะราษฎรเก่าคณะราษฎรใหม่ไว้ได้คือเห็นว่าวิกฤตทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากเค้าโครงนะฮะลองถามว่าความขัดแย้งระหว่างเจ้ากับคณะราษฎรตอนนั้นเนี่ยมันมีความขัดแย้งอะไรที่มันรุนแรงจริงมันไม่มีประเด็นอื่นเพราะร.7เนี่ยหรือพวกเจ้าเนี่ยตกใจเรื่องว่านี่เป็นคอมมิวนิสต์ irony ของเรื่องนี้ก็คือว่าอาจารย์ปรีดีไม่ใช่คอมมิวนิสต์นะฮะแต่อาจารย์ปรีดีเนี่ยซ้ายกว่าคอมมิวนิสต์ เพราะว่าข้อเสนอเนี่ยผมเคยเขียนไปบทความเรื่องนี้ไปแล้วว่าตอนที่มีการตั้งกรรมการตรวจสอบอาจารย์ปรีดีเนี่ยเขาเอาโปรแกรมของโคมินเทิร์นมานะฮะโปรแกรมของโคมินเทิร์นมันออกในปี 1928 ซึ่งเขียนโดยคนที่ชื่อบูคาลิน ทีนี้บูคาลินเนี่ยเป็นคนที่ pro ชาวนาในบอลเชวิกในโปรแกรมเนี่ย1928เนี่ยเสนอไว้ชัดเจนว่าคุณต้องไม่ collectivize ชาวนา นะฮะอาจารย์ปรีดีเนี่ยข้อเสนอของแกเนี่ยแกไม่ใช่คอมมิวนิสต์นะครับเพราะแกเสนอให้ collectivize ชาวนาคือแกซ้ายกว่าคอมมิวนิสต์อีกนะฮะเพราะนั้นมันเป็น irony มากแล้วเวลาคนบอกว่าอาจารย์ปรีดีไม่ใช่คอมมิวนิสต์เพราะมีการตั้งกรรมการตรวจเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยมีความหมายหรอกพูดแบบ popular ที่ต้องการจะ เสนอเกียรติภูมิอาจารย์ปรีดีแต่พูดแบบนักวิชาการเนี่ยผมอยากจะเรียกร้องให้ลองอ่านมันจริงๆหน่อยว่าใช่หรือไม่ใช่คอมมิวนิสต์เนี่ยในประเด็นอะไรบ้างคือความจริงแล้วเนี่ยไอการตรวจอันนั้นเนี่ยมันการตรวจที่ความจริงไม่ค่อยมีความหมายหรอกเป็นการตรวจในทางการเมืองไอตัวโปรแกรมที่มาตรวจแกเนี่ยอย่างที่บอกมันเขียนซึ่งตอนหลังไม่กี่ปีต่อ